กุยช่ายจะทานแบบทอดหรือแบบต้มก็ได้นะคะ มาดูวิธีทำค่ะ ส่วนผสมตามนี้เลยนะคะ เมื่อผสมเสร็จแล้ว กรองแป้งลงในใบกุ้ยช่าย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ตั้งกระทะใช้ไฟปานกลางคนเบาๆค่ะ เมื่อจับตัวเป็นก้อนก็ปิดไฟนะคะ เตรียมภาชนะและก็ชโลมน้ำมันแบบนี้ค่ะ ความหนาแล้วแต่ชอบนะคะ ส่วนตัวก็ประมาณนิ้วหนึ่งแล้วก็เอาไปนึ่งค่ะ สุกแล้วไปดูสูตรน้ำจิ้มกันต่อค่ะ ซีอิ๊วดำ น้ำส้มสายชู น้ำเปล่า ซีอิ๊วขาว น้ำตาล และพริกสับค่ะ ต้มให้สุกนะคะ เสร็จแล้วค่ะเมนูกุ้ยช่าย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย